สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับคูโบต้าเจริญชัยสาขาหนองพอกวันนี้ออกมาข้างนอกมาเยี่ยมลูกค้านะคะ เอาเซลลี่เฮามานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี้
สวัสดีครับผมเซลลี่ครับที่ปรึกษาการขายนะครับคูโบต้าเจริญชัยร้อยเอ็ดสาขาหนองพอกครับมื้อนี้เฮาก็จะมาสัมภาษณ์นะครับกับลูกค้าซึ่งเพิ่นเป็นผู้ใช้งานจริงนะครับเป็นผู้ใช้งานจริงนะครับว่าอยากจะถามเพิ่นว่าเป็นจังไดแน่ครับในการใช้งานอ่าบริการหลังการขายการบำรุงรักษาเป็นจังไดแน่แล้วก็หลังจากที่ใส่ผลผลิตเอ่อใส่ผลิตภัณฑ์ทางคูโบต้าเฮาแล้วผลผลิตเปลี่ยนแปลงไปบ่นะครับมื้อนี้ก็จะพามาสัมภาษณ์กันฮอดหม้องฮอดบ่อนเลยทีเดียวครับมื้อนี้ก็
โอเคค่ะ
พบกับลูกค้าเลย
ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่
<laughs> ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อว่าจังไหน
แม่อ้อย แม่อ้อยที่อยู่บ้านพะเยาจ้า
แม่อ้อยเนาะ
เป็นเกษตรปลูกอ้อยปลูกมันค่ะ
จ้า บ้านบะยาวเนาะค่ะตำบลกกโพอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะคะเนาะ
จ้า
ครับไอ้สำหรับมื้อนี้เนาะไอ้ขออนุญาตจักหน่อยหนึ่งสัมภาษณ์คุณคุณแม่อ้อยนะครับเอ่อแม่อ้อยมีรถคูโบต้าเฮาอยู่จักคันครับณปัจจุบัน
อ้อยสามคันค่ะ สี่กับรถเกี่ยว
อ๋อเป็นรุ่นไหนเนี่ยครับ
ค่ะ เป็นแทรกเตอร์มีรุ่น แอล สี่ เจ็ด แอล ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แล้วก็ยัง เอ็ม เก้าแปด
เก้าแปดคันนี้เนาะครับเนาะ
คันนี้เลยนะจ๊ะเนาะโอ้
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็รถรถเกี่ยวรุ่นใดครับ
คันนี้กำลัง
รถเกี่ยวอย่างละเจ็ดศูนย์
ไถนาอยู่
ดี ซี เจ็ดสิบอ๋อ
อ่าค่ะ
แล้วก็มีเครื่องอัดฟางนำอยู่แม่นบ่ครับอ๋อ
มีค่ะ
ครบชุดเลยเออครบชุดเลยนะคะ
โอ้ครบเลยครบชุดเลยถือว่าเป็นเกษตรกรที่แบบว่าเฮ็ดนาเทื่อหนึ่งนี่คือบ่บ่ต้องจ้างเลยครับ
อืม
ไถอยู่นี่เกี่ยวอยู่นี่เกี่ยวแล้วอัดเฟืองอยู่นี่พร้อมจบเลยนะครับ
ครบวงจรเลยนะคะทั้งรถแทรกเตอร์ อ่ารถเกี่ยวเครื่องอัดฟางครบชุดเลยนะคะแม่อ้อย
ครับไอ้แม่ว่าเฮ็ดการเกษตรเฮานี่มาจักปีแล้วครับแล้วมีหยังแหน่
แรกๆของ
ปกติเฮาเฮ็ดนาเฮ็ดนาจักไร่ครับ
ก็สิประมาณสี่สิบไร่
มีมีมีหยังอื่นนำบ่มีอ้อยมีมันนำบ่ครับ
อืม ก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันมาตลอด
อืม
ค่ะบัดนี้มันมีรถคันนั้นมันเก่าล่ะแต่ก็เออก็เฮ็ดมาเรื่อยๆจนมาซื้อสี่เจ็ดเนาะ
อืม อ่ามาซื้อสี่สิบเจ็ด
เออแล้วสี่สิบเจ็ดแล้วก็เออก็ต้องเอาห้าสิบเพิ่มมาคีบอ้อยเพราะว่าซุมื้อนี้มันบ่มีผู้แบกให้เราแล้ว
อืมครับ ครับ
อืมเราก็ต้องใช้รถคีบค่ะ
แล้วหลังแล้วก่อนก่อนหน้าที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านี่กับหลังจากที่เราได้อ่าผลิตภัณฑ์ทางคูโบต้ามาใช้งานนี่ได้รถไถรถเกี่ยวมาใช้งานแล้วนี่ผลผลิตมันดีขึ้นบ่ครับแม่
ก็คิดว่าดีขึ้นเนาะค่ะบ่ดีขึ้นเราก็สิใช้หนี้บ่จบไปทีละคัน <laughs> อันนี้ก็แล้วไปทีละคันละคันแหมคะเออก็ต้องเออก็คิดว่าดีขึ้น
<laughs> อ๋อครับ อ่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เนาะครับผมก็คือเฮ็ดแล้วเราก็เราก็ได้
<laughs> ค่ะ เออค่ะเราบ่มีรถเราก็เฮ็ดไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะอืม
อ๋อครับผม แล้วก็ในในเรื่องของการบำรุงรักษาล่ะครับแม่ในการบริการหลังการขายนี่ช่างเพิ่นเป็นจั่งใดอ่ามาเร็วดีบ่แล้วก็ซ่อมให้รายละเอียดดีบ่
อืม ค่ะเพิ่นก็ดีอยู่อีกอย่างเพิ่นติดตามการใช้งานอยู่ตลอด คือเพิ่นสิเที่ยวโทรมาเออแม่จะเช็กสิไปเช็กระยะอันนั้นอันนี้เพิ่นก็สิมาเบิ่งอยู่ตลอดก็ถือว่าดีค่ะ
ครับถือว่าโอเครวดเร็วอยู่เนาะ
เออเพิ่นก็ให้ความสนใจอยู่ค่ะ
อาครับแล้วก็สุดท้ายครับแม่ ผมอยากให้แม่อ้อยฝากไปถึงเกษตรกรที่เพิ่นกำลังคิดว่าอยากได้นะครับแทรกเตอร์หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรของทางคูโบต้าอยู่แต่ว่ายังแบบใจหนึ่งใจสองบ่กล้าตัดสินใจอยู่นี่อยากให้แม่อ้อยแนะนำอ่าฝากแหน่
เออ ก็ฟ้าวตัดสินใจเลยค่ะ แล้วก็ หนึ่ง สะดวกสบายเราเนาะ เรามีเราก็อยากเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดได้เออ
ครับ อ่า
แล้วก็ทางบริษัทเพิ่นก็ เออ ก็คุยกันได้นะคะ ว่า เออ เรามีเท่านั้นเท่านี้ก็ไปสอบถามเพิ่นโลด เพิ่นก็สิแนะนำ
อาครับ
ก็คิดว่า เออ สบายใจ <chuckles> ค่ะ
ครับ การกำลุกรักษาก็บ่มีอิหยังแบบยากเนาะก็โทรกริ่งก็มาปึ๊บซ่อมฮอดนา
อา ค่ะ แม่นค่ะ
ซ่อมฮอดหม้องฮอดบ่อน
อืมมีปัญหาหยังก็โทรถามอืม
อะ ครับ
เพิ่นก็สิแนะนำเราคือกัน ว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ก็เออ
ครับผม
ก็สะดวกสบายไปค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็คือเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับจากลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของผลผลิตที่มันมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ในการบำรุงรักษาหลังการขายนะครับถือว่าถ้าถ้าเต็มสิบนี่ให้ให้เท่าใดแม่
โอ๊ย ก็ให้สิบแหล้วเนาะ
เฮ้ยเยี่ยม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 เลย
ให้ร้อยเลยให้ร้อยเลย <laughs> เต็ม
คันบ่
นะครับ
สิบให้ร้อยเลยค่ะ
คิดว่าดีสิกล้าเอาสามคันสี่คันพู้นเนาะ
แมนจ้ะถ้าบ่ดีจริงบ่เอาหลาย
<laughs> ครับผม
<laughs>
อา
ขั้นปานนี้เนาะแม่อ้อยเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
ถ้าบ่ คิดว่าบ่ดีก็ต้องไปเปลี่ยนอันใหม่แล้ว
อ่
แม่นครับเบิ่ง
นะ
า
เอาโลดครับเกษตรกรที่เพิ่นใช้จริงเพิ่นมั่น
ค่ะอันนี้ตั้งสี่คันห้าคัน <chuckles>
ใช่
ใจมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้ว
ออกออกลูกคือจั่งงัว <laughs> อ่าครับก็หวังว่านะครับทุกท่านนะครับที่ได้รับชมวิดีโอนี้อยู่นะครับก็จะเป็นอ่าอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจที่จะเลือกใช้บริการของทางคูโบต้าเนาะถ้าอยู่ไกลอยู่ไกลจั่งใดนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับคูโบต้าเจริญชัยหนองพอกเฮาก็ยินดีให้บริการครับที่ปรึกษาการขายก็คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาครับผมเดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้ผมกับแม่อ้อยเนี่ยขอลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยพ้อกันอ่าพี่อีหนาว่าเฮาสิพาไปไสเนาะครับเนาะครับสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ับ